สวัสดีครับแล้วก็หมดไปแล้วนะพี่
อืม
<laughs>
จะถึงไปเนี่ยหารถแถวนี้ด้วย
ในเมืองที่นี่ก็กว้างพอกับลอนดอนเลยเนี่ย มาร์คสองเหรอพี่เบน
ถ้าพี่หารถ เราจะไปทางสต็อปกัน
โอ้โหไกลเกิน
เฮ้ยเจอรถละรถสอง
เจอคันหนึ่ง
หนึ่งแล้วก็ตรงนั้นนะ เดี๋ยวพี่ไปเอารถส้มปั๊ม
พี่เกียงไปไหนอะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
พี่เกียงไปไหน
ไปกับเดี๋ยวพี่ไปรับพี่เกียง
เงียบๆไปนะไม่พูดไม่จายนะ ค่อยๆหันมาเลยนะ
อันนั้นรถไถพี่ <laughs> มาขึ้นไปคันนี้
นี่มันมีรถอยู่ตรงเนี้ยคันหนึ่งอ่ะ
ไปเลยไอเลียมารับน้องแล้ว
โอเคฮะ
เชื่อว่าผมจะไม่ถึงรถเลยพี่เบนไอ้เหี้ยมันคือรถพังพี่
นี่ตรงนี้นี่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 
<laughs> คันนี้คันดึกคันนี้คันหนึ่งคันนี้คันดึก
เออ ไอ้สัตว์รถพังแล้วมันไปทำไอ้เหี้ยตรงนี้ไอ้สัตว์
กูทำขนาดนี้แล้วถ้าไม่ทองให้กูนะอีสัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยรถเต็มเลยพี่แต่พังทุกคันเลยไม่จะขับไปยังไง
โอ้ยเฮ้ย18แม่งเอ้ย เวน
ที่เท่าไหร่18
ใช่
ว่าตายแล้วไวกิต
เหี้ยอย่างเหี้ยเลย ไอสัตว์นี้ก็เสือกมาไวซะด้วยนะไอตีเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวแม่รถเต็มเลยแต่ขับได้สักคันคุย มีเวลาพี่ด้วยน้อง น้องใจพี่
ผมแค่มาฟาร์ม เราจะมาฟาร์มตรงนี้กันพี่ โอ้
ว่ามารับพี่ว่าน้อง เด็ดเครถที่อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นรู้จักเลย
เที่ยวอีกคันหนึ่งเปล่า
ไหนอะ
ข้างหน้าเนี่ย
ถามจริง มันอยู่ตรงนี้เหรอวะทำไมตอนกูลงมากูไม่เห็นวะ โหแล้วเสียงรถเป็นอย่างเก่าไอ้เหี้ย กลิ่นเก่าตีจมูกมาเลยว่ะไอ้สัส โอ้ยเหี้ยแผนที่เหี้ยเมลามานี่ใหญ่พอๆกับลอนโดเลยพี่เบน
อ่าฮะ
เออมันกว้างที่ผ่านเลยเนี่ย ตอนนี้มันแรงกว่านั้นนะรถเทียสี่รถสี่นะ ไอ้เหี้ยเสียงแตกโคตรเหี้ยเลย แต่ถ้าแต่ผมชอบดูมิลาม่านะพี่เบนแม่งมันดีว่ะ
พี่ไม่ดูเลย
ผมชอบมากเลย
พี่กอ พี่กอไป วงเจ็ดอ่ะ
วงเจ็ดไม่
อย่าบอกนะดูแข่งก็แสบตาไปนะ
อืม กอวงเจ็ดเลยพี่ ดูว่าใครชิง
<laughs>
ดีนะพี่เบนไม่มาเล่นดาวเล็กเนี่ย
อ๋อเบนซ์ไม่ค่อยดูสดใช่ไหม
ไม่ผมไม่ดู
ไม่ได้ดูสดพี่
ชอบแบบว่าตอนมันบวกกันแล้วอะ
มี ถ้าเปิดสดก็จะพวกทำไปด้วยมันก็เหมือนไม่ได้ดูแหละแค่เปิ
พี่ชอบดูสดสด อ๋อ
โอ้ย
ดไปแล้วก็ทำงาน
เข้าใจ เพราะเราต้องทำงานไปด้วย
เออ
ใช่พี่ต้องทำงานแล้วเอาเงินมาให้ผมนะ
ใช่
เอ้ย
ติดที่ผมได้50,000คอมเครื่องนั้นอะ
เนาะ
เอาคืนด้วย
ฮะ
เครื่องคอมพี่เบนตั้ง50,000เลยนะพี่ พี่เบนขอผ่อนผมนะ30 ปีอะพี่สัน เมื่อไหร่หมดก็ไม่รู้แหละ
ว่าเบนซ์เอาไปขายแล้วก็ turn แล้วก็ซื้อใหม่ดีกว่า
เดือนละ20 บาทแต่30 ปีอะผ่อนกว่าจะหมดอะ
โอ้คอมกระตุก
ตองกระตุก
โอ้กระตุกกึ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 กแล้วก็โล่งเลยอ่ะ
แล้วก็ฟ้าวสายไปเลยนะ
คอมกระตุกกึกกึกกึกจึกจึกจึก แล้วก็โล่ง
คอมอย่างแหลกอะครับ นี่เราตายได้ยังไงพี่ทำ quest วิลาม่าแค่มาเล่นด่านมันเนี่ย
เออเราพร้อมตายอ่ะ
ผมพร้อมแล้วพี่
เอ้ยเราต้องไปยิงไม่ใช่เหรอ